Do that one dance, baby.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับทิสา Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปลองทำเค้กนมสดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะออกมาเป็นหน้าตายังไงจะกินได้ไหมหรือว่าจะกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจไปกับพึ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราจะทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกก่อนนะคะ อันนี้คือตอนแรกตกใจมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าตอกไข่มาแล้วเป็นไข่แฝดนะคะ ค่ะ เมื่อเราตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไข่แดงกับไข่ขาวตอนเราแยกออกจากกันห้ามมีไข่แดงผสมกับไข่ขาวเด็ดขาดนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เทกลิ่นวานิลาลงไปแล้วตามไปด้วยเกลือค่ะ เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยว ปริมาณเราจะลงไว้ในใต้คลิปนะคะทุกคน จากนั้นก็มาคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ มีเกลือแล้วก็กลิ่นวานิลาน้ำตาลทรายขาวนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สังเกตดูได้จากสีนะคะ อันนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ถ้าสีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้แสดงว่าทุกอย่างเริ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็เทนมจืดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันเราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาร่อนแป้งเค้ก แป้งเค้กเราจะใส่กับผงฟูไปด้วยเลยนะคะ จะได้ร่อนพร้อมกันไปทีเดียวเลย เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักทิ้งไว้ จากนั้นเราก็มาตีในส่วนของไข่ขาวที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ เราจะตีด้วยมือแรงที่สปีดสูงสุด ตีให้ขึ้นฟองหยาบเลยนะคะทุกคน เมื่อขึ้นฟองหยาบได้ที่เราก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาแบ่งใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใส่น้ำตาลแบ่งใส่3รอบนะคะทุกคน อันนี้ใส่รอบแรกไปแล้วนะคะ เราจะทยอยใส่ลงไป3รอบ อันนี้รอบที่2ค่ะ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ เราตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ เราจะตีด้วยมือแรงที่สปีดสูงสุดค่ะ ตีให้ในส่วนของ ไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ ให้ขึ้นฟูแล้วก็ให้ตั้งยอดเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน เมื่อตั้งยอดแล้วนะคะ เราก็จะตีด้วยสปีดต่ำสุดเพื่อตักฟองอากาศไล่ฟองอากาศนะคะ นี่ค่ะ ถ้าตั้งยอดแบบนี้แสดงว่าส่วนของไข่ขาวกับน้ำตาลได้ที่แล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะมาแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ผสมกับส่วนที่เราผสมครั้งแรกนะคะ เราจะใช้ ไม้พายตะล่อมเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าทำแรงเกินไปฟองอากาศมันจะมาเข้าในขนมแล้วเวลาอบขึ้นมามันจะเป็นฟองอากาศเป็นรูๆนะคะ อันนี้ตักรอบที่2ค่ะ ใช้พายตะล่อมเบาๆนะคะ จะสังเกตดูว่าเนื้อครีมเนียนมากนะคะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกของเราเหมือนกัน เราทำเค้กนมสดนะคะ จะดูว่าจะกินได้ไหม อันนี้ในส่วนรอบที่3นะคะ ตะล่อมเบาๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าทำแรงฟองอากาศจะเข้า อันนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของเตาอบวอร์มเตาอบไว้รอเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้ว เราก็จะเทลงพิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาใช้ไม้นะคะ ไล่ฟองอากาศ แล้วก็ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราจะต้องกระแทก 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ เราจะอบในเวลา 30-45 นาทีนะคะ อันนี้เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราถอดออกจากพิมพ์แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ภูมิใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวลองไปชิมดูก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะปาดด้วยวิปครีมนะคะ อันนี้วิปครีมเราซื้อสำเร็จมาตี นี่ค่ะ เอารูปภาพมาฝาก เรายังปาดวิปครีมไม่สวยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย